สวัสดีค่ะ นักกายภาพบำบัดนะคะ ชื่อนิวค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการทำงานของหลังและหน้าท้องขณะนั่งนะคะ ปกติแล้วเวลาคนเรานั่งทรงท่านั่งตัวตรงหรือว่านั่งทำงานนะคะ กล้ามเนื้อข้างหน้าท้องกับข้างหลังมันจะต้องทำงานสัมพันธ์กันให้มันสมดุลกัน แต่ทีนี้ถ้ามีมัดใดมัดหนึ่งที่มันอ่อนแรงลงไปอีกมัดหนึ่งจะต้องทำงานแทนที่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นกล้ามเนื้อหลังของเราที่ทำงานแทนที่กล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะคะ โดยที่คนไข้จะสังเกตได้ง่ายๆก็คือจับไปที่หลังนะคะแล้วรู้สึกว่าหลังมันตึงแข็งแล้วเราปวดหลังส่วนล่างมากเวลาที่นั่งทำงานนานๆนะคะ อันนี้ก็มักจะเกิดจากกล้ามเนื้อหน้าท้องไม่แข็งแรงค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องสามท่านะคะ ท่าแรกนะคะเป็นท่าออกกำลังกายหน้าท้องที่ทุกคนสามารถทำได้ที่ทำงานของตัวเองนะคะ ก็คือให้เราหาอะไรจับหน่อยนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นสองข้างพร้อมกันนะคะ แบบนี้นะคะ จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานนะคะ เราจะสามารถพิงเก้าอี้ก็ได้หรือว่าไม่พิงก็ได้นะคะ แค่ยกขาสองข้างขึ้นพร้อมกัน ค่ะ อันนี้เป็นท่าที่สองนะคะ ให้ให้เรานอนหงายนะคะ แล้วก็หัวเข่าเนี่ย ห่างเท่ากันกับหัวไหล่นะคะ แล้วก็ยกตัวขึ้นมาให้มือแตะที่หัวเข่าแค่นี้นะคะ ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงนะคะ อันนี้ก็จะได้ทั้งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ท่านี้ทำสิบครั้งสามเซตค่ะ ท่าที่สามเป็นท่าที่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อด้านข้างของหน้าท้องนะคะ ก็คือมันจะเป็นแนวเฉียง เพราะงั้นเราจะต้องนั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็แตะ พื้นด้านข้าง โดยการหมุนตัวช้าๆไปแตะพื้นด้านข้างนะคะ อันนี้ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะสิบครั้งสามเซตค่ะ สำหรับท่าออกกำลังกายสามท่านี้นะคะ ท่าแรกที่ยกขาขึ้นสองข้างอะค่ะ คนไข้สามารถทำได้ทุกเวลานะคะ ในขณะที่อยู่ที่ทำงานนะคะทำได้บ่อยๆเลยนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ส่วนอีกสองท่าที่เหลือนะคะ ก็ทำที่บ้านก่อนนอน หรือว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้ค่ะ เริ่มทำที่สิบครั้งสามเซต ถ้าสมมติว่าขณะทำคนไข้มีอาการปวดให้หยุดทันทีเลยนะคะ เพราะแสดงว่า ท่าออกกำลังกายนั้นๆไม่เหมาะกับคนไข้ค่ะ